พลังบุญวัดป่าโนนวิเวกนาขามลาว บ้านนาแถเมืองไชทานีนครหลวงเวียงจันทน์laos บุญใหม่ปัจจุบันให้ผลห้าอย่าง หนึ่ง ได้เป็นคนดี คิดดี ทำดี พูดดี สอง ตัดวิบากกรรม ลดอุบัติเหตุ สาม มีลาภยศสรรเสริญคนนับถือ สี่ บันเทิงใจในสองภพปัจจุบันและอนาคต ห้า เข้าถึงสวรรค์นิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ ทำบุญต้องเร็วไวถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม